ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับ ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนามังกรจะมีความสุข มีความแฮปปี้ มีความสบายใจขึ้นอย่างมาก ความสบายใจตรงนี้นั้นนะครับ อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยคือการเงินการทองของชาวมังกรนั้นมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และสัปดาห์หน้านี้ก็เป็นสัปดาห์แห่งการติดต่อประสานงานต่างๆซึ่งจะนำมาซึ่ง ข่าวดีนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีมังกร อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนามังกรใครที่ทำงานติดต่อกับคนทางไกล หรือเกี่ยวกับระบบโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆหรือเกี่ยวกับคนหมู่มาก มักจะนำพามาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนามังกรอย่างไม่น่าเชื่อ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ล้วนแล้วแต่เป็นวันที่ดีมาก สองวันนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเรื่อง happy มีเรื่องทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจ happy มีความสุขเข้ามา วันที่จะมีความรู้สึกไม่ค่อย happy นักคือวันพุธที่ ยี่สิบสอง และวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ สองวันนี้ชาวมังกรไม่ค่อยโอเคไม่ค่อย happy เท่าที่ควร นะครับแล้วก็เป็นวันที่ดาวจันทร์มันโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวมังกรอ่าก็จะมีความรู้สึกจุกจิกใจไม่ค่อย happy มีเรื่องหงุดหงิดใจเข้ามานั่นเอง อย่างนั้นเลยสัปดาห์หน้านี้ผมก็ยังถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวมังกรอยู่นั่นแหละครับ การติดต่อประสานงานต่างๆในช่วงวันหยุด เป็นวันเสาร์หรือแม้แต่เป็นวันอาทิตย์ก็ตามมันจะเป็นวันที่นำพามาซึ่งความสำเร็จและความสบายใจให้กับชาวลัคนามังกร ไม่จำเป็นนี่ครับว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์จะต้องหยุดงานกันเสมอไปคุณอาจจะมีการติดต่อกับใครนอกเหนือจากเวลาทำงานจะเป็นการติดต่อประสานงานอะไรก็ตามในวันเสาร์และวันอาทิตย์เสาร์ที่ ยี่สิบห้า อาทิตย์ที่ ยี่สิบหกล้วนและแต่นำพามาซึ่งความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจทั้งสิ้น ก็เป็นบทสรุปนะครับตามหลักของ Astrology หรือโหราศาสตร์นะครับแบบฉบับของซินแสหมิงนะครับว่าด้วยดวงในสัปดาห์หน้านี้ก็คือจะมีความติดขัดอยู่แค่สองวันเท่านั้นก็คือในวันพุธที่ยี่สิบสองและวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ส่วนในเรื่องความรักนะครับต้องบอกว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์หนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะมีความรู้สึกสบายใจมีความรู้สึกทุ้มๆในใจขึ้นมาแบบแปลกประหลาดเหมือนกับใครคนใดคนหนึ่งที่คุณแอบจะอาจจะแอบนิยมชมชอบเขาหรือเขาอาจจะแอบนิยมชมชอบคุณอยู่น่าจะมีการพูดคุยหรือประสานงานหรือติดต่อกันมากยิ่งขึ้น คนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วแล้วไม่ค่อยได้เจอกันสัปดาห์หน้านี้ซินแสหมิงพยากรณ์ว่าน่าจะมีการติดต่อและพูดจากันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยทำให้ความรักมันแฮปปี้สบายใจยิ่งขึ้น ชาวมังกรนะครับเรื่องความรักในสัปดาห์หน้านี้ถ้าคุณเป็นคนโสดนะสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่คุณนั้นเป็นที่ถูกตาต้องใจกับเพศตรงข้ามอย่างมากทีเดียว โชคดีครับ